ส่งงานนะครับ FRR 190 นะครับอันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนคอหอนนะครับนี่นะฮะรีวิวคอหอนสำหรับ ลูกค้าหลายท่านนะครับที่ถามว่า 210 190 145 150 ดังยังไงนะฮะแต่ว่าคันนี้มันเป็น ลูกค้ามาเปลี่ยนหม้อพักสูตรเทอร์โบไปแล้วลูกหนึ่งนะครับพร้อมหาง S 4 นิ้วนะครับนี่ฮะ อันนี้เปื้อนไปหน่อยฮะลุยโคลนมา เสียงมันก็หอนในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันติดหม้อพักนะครับมันติดหม้อพัก มันก็เลยหอนไม่แรงมาก แต่ถ้า อันนี้ตกลงกับลูกค้าไว้แล้วว่าถ้าลูกค้าอยากหอนแรงกว่านี้ก็คือถอดหม้อออกนะครับ ถอดหม้อลูกนี้ออกเสียงหอนก็จะแรงเลยแต่อันนี้ก็หอนอยู่นะเดี๋ยวฟังเสียงกัน